ทัศนคติที่ดีจะทำให้เราเติบโตอย่างมีความสุข เราเลือกไม่ได้หรอกครับ ว่าชีวิตจะเจอกับอะไร
เอา
แต่เราเลือกที่จะมีมุมมองยังไงกับสิ่งที่เจอได้ครับ
วันนี้เราไต่ไต่ทูบไต่ทูบแล้วแม็กซี่ผ่าน้องไต่ทูบมาก่อนอ้าวมันผิดเบื้องอะนะเบิ่งไหมโอ้เท้าอันนี้
Upside down.
เออเด็กเคเดนยังเข้าใจภาษาลาว
But keep it black or no, my God, you make it fire.
หันเบิ่งเคนดิกหันเออเอาวันนี้เว้าตามเด้อ
Please stop, please.
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
ขน้อย
ขน้อย
เว้าซื่อเคนดิกรเท้าสีทัตถะ
เท้า
เท้าสีทัตถะ
เท้าสีทัตถะ
แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ต
เคเดนโตขน้อย
เคเดนโตขน้อย
เท้า
เท้า
เท้ายัง
อนุสรณ์แจ็คเก็ต
อ่าแม็กซี่
ขน้อยเท้าสอนไซแจ็คเก็ต
มื้อนี้
มื้อนี้
มีได้จุดธูป
มีใจจุดธูป
มากราบไหว้
มากราบไหว้
องค์พระพุทธพระธรรม
องค์พระพุทธธรรม
อ่าหลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่มหาศิลา
หลวงปู่มหาศิลา
หลวงปู่คำตา
หลวงปู่คำตา
เทพ
เท
เทพ
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
องค์พญานาค
องค์พญานาค
อ่าเทพเทวดาทั้งทั้งหมด
เทพธรรมดาทั้งหมด
ขอ
ขอ
อัญเชิญ
อัญเชิญ
เข้ามาอยู่
เข้ามาอยู่
นำพวกขน้อย
นำผู้คนน้อย
ให้พวกขน้อย
ให้ผู้คนน้อย
อยู่ห่ม
อยู่โฮม
เอ่อกินเย็น
กินเย็น
โชคลาภ
โชคลาภ
มั่งมี
มั่งมี
สาธุ
สาธุ
สามเทือสาธุสามเทือ
สาธุ สาธุ สาธุ
อ่าละปักใส่